To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
อืม จอดตรงนี้สิ นี่มันเทอร่าโนวานี่ มาทำไมอ่ะ ฉันเคยอ่านนะ Unitologic Transponder อะไรนั่นแหละ และยานลำอื่นไปไหนอ่ะ ฉันว่ามันคงโดนกับระเบิดพังกันไปหมดแล้วล่ะ ก็ลองสแกนยานนี้ดูดิ อ่ะ อ่านไม่ทัน โอ้ โอ้โห โคตรสกมกเลย ต้องเอา shock shock drive มาใช่ไหม ใช่ นั่นแหละ <coughs> บางทีมันอาจจะอยู่ในเทอร่าโนวาก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปข้างใน โอเค นายเช็คที่สะพานเรือแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะลองไปรอบๆดู โอเคนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ ผมแปลไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับ ตอนสุดท้ายที่ เอ่อ ไอแซคบอกว่ามีระบบระบบหนึ่งเสียนะครับ ซึ่งผมก็ไปอ่านตอนที่เล่น ผมก็ไปดูซ้ำของที่ผมเล่นเองนะครับ ปรากฏว่า โอ้ย มันต้องตานี้ต้องพูดอะไรยาวๆหน่อยครับ เพราะว่ามันคือระบบ shock shock drive นะครับ ไอ shock drive เนี่ย เท่าที่ผมเดา มันน่าจะเป็นระบบการเดินทางด้วยพลังวาร์ปนะครับ การเดินทางด้วยพลังวาร์ปคืออะไรก็คือ การที่เราจะเดินทางด้วยยานปกตินะครับ มันใช้เวลานานนะครับ กว่าจะเดินแบบดาวดวงนี้คงจะอยู่ไกลจากโลกมาก มันก็ต้องใช้แบบเหมือนเหมือนเหมือนคุณขับรถว่าคุณกดกดในตัดนะครับ นั่นเลยครับ shock drive ว่าประมาณนั้น ถ้าเกิดไม่ใช้ตัวนี้เราก็จะติดอยู่ในระบบดาวครับ อย่างที่ไอแซคบอกตอนตอนสุดท้ายเขาบอกว่าระบบเนี้ยพัง แล้วคาร์เวอร์ก็ไปถามว่า อ้าว แปลว่าเราจะจะติดอยู่ที่ดาวดวงนี้ไหมว่าจะไปไหนไม่ได้ใช่ไหมไอแซคบอกไม่ครับ ไปได้ แต่ว่า แต่ว่าอาจจะไปได้แค่ระบบดาวเล็กๆ คือในระบบวงโคจรนะครับ ก็เหมือนแบบคุณเดินทางจากโลกไปแค่ระบบสุริยะอะไรพวกนี้ แต่ต้องใช้ระบบไอ้ shock shock drive นะครับ แต่ shock drive เนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ผม ผมเคย เอ่อ มันเห็นมาในหนังหรือในการ์ตูนซีรีส์อะไรมาเยอะแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อะไรอะ Star Wars Star Trek นะครับ มี มีหมดเลยครับ ถ้าเกิดหลายๆคนจำได้นะ เดี๋ยวไปทางไหนวะ เออ ถ้าหลายๆคนจำได้ครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงละ เออ ถ้าเกิด Star Trek ก็จะคือการเดินทางผ่านวาร์ปนะครับ ต้องใช้แกนวาร์ป เอ่อ หรือ Star Wars ถ้าเกิดงงว่ามันคือตัวไหน มันก็คือไอตัวที่ อ๋อ มันคือไอตัว ไอตัวที่เวลาคุณจะเดินทางครับ มันก็จะ เอ้ย เวลาเขาขับยานเนี่ยมันก็จะมีแสงวีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็พุ่งไปตุ้มหายไปเลยครับ โอ้โห นี่ นี่คือความรู้ครับ ถามว่าใครอยากรู้ไหม ก็ไม่มีครับ แต่ผมก็อยากเล่าให้ฟังครับ เผื่อหลายๆคนจะงงนะครับ ว่าทำไมเขาต้องมาที่ ที่นี่ เพราะว่าต้องมาเอาไอ้ระบบนี้ไง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดเลยก็คือ part เนี้ยครับ ผม cast ไปก่อนหน้านี้แล้ว ความจริงผม cast เนี่ย Awakened จนจบแล้วเนี่ย แต่ว่าไอ้ part หนึ่ง Awakened นั้นผมเล่น Let's Play แบบสดๆเลยนะครับ แต่ว่าผมมา cast ตรงนี้ไปแล้วครับ จบแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาคือ เอาเป็นว่ามันมีปัญหาผมก็เลยแบบเอ้ย ตอนแรกก็ว่าจะจะลงแบบนั้นเลย แต่คิดไปคิดมา เฮ้ย คนดูอาจจะไม่สนุกไปกับการเล่นของผม เพราะว่าผมดูผมก็ยังไม่ค่อยสนุกเลย ผมก็เลย โอเค มันมันไม่สนุกเท่าเท่าปกตินะครับ นั่นแหละ มันก็เลย อ่าโอเคเขาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านตรงนี้ก่อนเขาบอกว่ามี Shockpoint Drive อยู่ที่ Mid Station ฉันโดนขังอยู่เนี่ย มามาช่วยฉันที โอ้ได้เวลามาร่วมอยู่ในโบสถ์กับเราแล้ว ไม่ออกไปหยุด อะไรวะใครร้องโหยหวนด้วยขนาดนี้วะเนี่ย อะไรเล่าคาเวอร์ได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหม ใช่ใช่เขาบอกว่าโดนล็อกอยู่ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาทางไป คือผมเล่นไปแล้วใช่ปะเออ มันก็มีปัญหา ผมก็ไม่ต้องกลับมาเล่นใหม่อยากจะบอกว่าของพวก item ที่เป็นแบบแจกครั้งเดียวก็มันก็จะเก็บไปแล้วนะครับ ตามสถานการณ์ แล้วผมก็เชงสูตรมาเป็นชุดชุดนี้ด้วย เพราะว่าเป็นชุดที่ผมชอบครับ เอาเป็นว่าเนี่ยก็ตามนั้นด้วยครับ ไป คือเล่นไปเล่นไปจนจบละ แล้วก็มาดู เอ้า เวรกรรมมันมันไม่สนุกครับ ก็เลย อ่ะ ไม่เป็นไร cast ใหม่ก็ได้ แต่ก็น่าเบื่อตอนแรกว่าอาจจะเว้นไปนานหน่อยครับ ก็ผมก็โอ้โหต้องไปนั่งดูดูคลิปเก่าๆตัวเองให้มีอารมณ์ร่วมกับกับเกมนี้ครับ เพราะว่าจะให้กลับมาเออเล่นมันก็มันก็เบื่อเบื่อใช่ไหมเออ ก็ตามนั้นนะครับ part นี้ก็อาจจะพูดพูดอะไรเยอะหน่อยก็ขออภัยแล้วถ้าเกิดทำให้เบื่อหน่ายแต่ผมกลับมาเป็นปกติละนะ โอเค ก็บอกอะไรจนหมดละไปกันเถอะทำได้หลอนมากเลยนะครับ ดูฟังจากเสียง เหมือนมีใครมากระซิบข้างหูเราตลอดเวลา ความรู้สึกเหมือนอยู่ภาคหนึ่งภาคสองนี้ก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง นี่คงจะเป็นสะพานเรือครับ สะพานเรือก็คือห้องห้อง อุ้ย เฮ้ย อุ้ยลืมไปเลยว่าตรงนี้ต้องเจอมันอ๋อ เออสะพานเรือก็คือห้องนะครับห้องที่นักบินจะจะเป็นคนบินนะครับเขาเรียกว่าสะพานเรือครับ แต่ทั้งที่มันเป็นยานทำไมเขาไม่เรียกสะพานยานก็ไม่รู้ อันนี้แปลมาจากหนังหลายๆเรื่องนะครับ Star Trek ก็เรียกสะพานเรือครับ เป็นคนชอบอะไรเกี่ยวกับ หนังไซไฟนิยายไซไฟอะไรเงี้ยครับเลยรู้มีความรู้เรื่องนี้มาไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องเนี่ย Shock Shockpoint Drive อะไรเนี่ยชั้นสามเปิดแล้วเปิดก็ไปดิ โอเคเดี๋ยวจะไปที่ time รถไฟ เดี๋ยวก็ได้ shock Shockpoint Drive ละโอเค shock drive point ละ ฉันไม่ไกลเออ แต่คาร์เวอร์จะไป reactor เนี่ยครับการเดินทางผ่าน warp นะครับผมคิดว่ามันก็คือน่าจะเป็นตัวเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าผมแปลถูกแล้วเอ้า นำเราไอแซคนำอะไรเรา โอ้ย โอ้ยโอเคป่ะ เสียงนั้นมันอยู่ในหัวฉันมันต้องการ มันต้องการให้ฉัน นำมัน อย่าไปฟังมัน เราจะต้องกลับบ้าน มันต้องการให้เราทำอะไรวะไอแซคใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนั้นในหัวน่ะมันหมายถึงว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นบ้าและนายก็จะกลายเป็นบ้าไปด้วยเข้าใจไหม ตอนเนี้ยไปเอา Shockpoint Drive ก่อน โอเคคาร์เวอร์พยายามเตือนสตินะครับไม่ให้เป็นบ้าก็อย่างที่รู้ๆ marker ทำให้เป็นบ้าก็ ถ้าหลอนมากๆก็จะถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยทีเดียวแต่ไอแซคโดนมาเยอะละ ไม่ต้องห่วงครับถ้าอยากรู้ว่าโดนมาเยอะขนาดไหนเดี๋ยวผมก็จะกลับไป cast ภาคหนึ่งนะครับเพราะเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากๆเลย โอเคแล้วเดี๋ยวภาคสอง ภาคสองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เอาภาคหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะผมซื้อมาละ โอเค โอ้ยอะไรวะเนี่ย บางจุดก็ลืมไปแล้วนะครับบางจุดก็เออจำได้ว่าจะเจออะไร โอเค แต่ผมพยายามจะไม่ spoil แล้วกัน ยิงไม่ได้ครับพวกนี้ยิงไม่ได้ มันพยายามจะให้เรามาดูกิจกรรมมัน อันป่าเถื่อนดูโอ้โห โอเคพี่น้องข้า มากลายเป็นพวกเราด้วยกันเถอะความเชื่อที่ถูกต้องไม่ไม่มึงหันหัวเขาทำไม อ้าวอ้าว โอ้ย หลอนกูกูหลอนแล้ว เฮ้ยนี่เอาไปแดก อืมยิงหัวมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนปืนอืม อุ้ย ปืนนี้ไม่ได้ละเอ้ย เอ้ยเรียบร้อยไอแซค ไอแซคเกิดอะไรขึ้น เอ้ยพวกมัน ฉันคิดว่าพวกมันอยู่นี่แต่ เออแต่ฉันหลอนไปเองโอเคโอเค ออกไปจากตรงนั้นก่อนที่ จะติดกับ รีบไปที่ Mid Station โอเค รถไฟกำลังมาละ เดี๋ยวไป Mid Station เจอกัน โอเค ฉันจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้า โอเคครับ สงสัยอาจจะสงสัยว่าทำไมผมแปลแปลถูกรวดเร็วครับ ก็เพราะว่าเล่นมาแล้วรอบหนึ่งไง <laughs> โอเค คราวนี้ไม่มีเพื่อนเก่าเว้ย เพื่อนเก่ามันหายไปไหนหมดวะ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ฆ่าที เออฆ่าไปนี่วะ ไป Mid Station โอเค พวกมันกำลังมา พี่น้องข้า พวกมันกำลังมาและพวกมันกำลังหิว หัวใจของมันเตรียมพร้อมที่อ๋อ เตรียมพร้อมที่จะกินพวกเขาหรือยัง เอ่อ ช่วยฉันสร้างโบสถ์ไปด้วยกัน ไม่ใช่ด้วยปืนคอหรืออะไร แต่ด้วยเลือด เนื้อและอะไรอย่างนี้ เอ่อ เป็นสวรรค์ที่ใครๆก็จะจดจำเอาไว้ อ่ะ เราพร้อมละ อันนี้มันเหมือนจะเป็นคำพูดประมาณว่าแบบศาสนา เป็นพวกศาสนา ยูนิโทโลจิสเขาชอบมีความเชื่อแปลกๆอ่ะ ไอ้นี่ก็ เนี่ยผมก็อยากจะพูดเป็น อ่า ตอนที่ผมได้ฟังคำพูดในรถไฟครับ ผมก็นึกถึงครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็นึกถึงไอ้นี่ขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าประโยคแรกของมันคือคำว่า brother and sister ครับ ก็นั่นเลยครับ เพราะว่ารู้สึกไอ้พวก ไอ้พวก เอ่อ ไอ้พวกตัว ตัวอะไรไม่รู้ครับ ที่มันพูดกับเราในรถไฟ หรือที่มันอยู่ในหัว มันชอบพูดว่า brother เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหม ก็ไม่อยากเดาอะไรมั่วซั่วครับ แต่ความจริงผมก็รู้อยู่แล้วล่ะ แต่อันนี้พูดให้ฟังไง ตอนครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยครับ จะได้แบบเหมือนไม่สปอยคนดูนะครับ ฉันเห็นนายออกมาแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก เราต้อนรับนายทุกๆส่วนของโบสถ์เลย แต่ว่านายอยากได้ส่วนไหนล่ะ นายหูของนายจะได้ยินข้อความของเรา ปากของนายจะพร่ำพูดคำพูดของเรา และหัวของนายก็จะเข้าใจ ถึงอะ ถึง ถึงอะไรไม่รู้อะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้ย อัสลอนเลย นี่มันมีชีวิตจริงๆแบบเนี่ย โอเค ตอนนี้กำลัง อ่ะ มีอารมณ์ร่วมกับเกมหน่อยแบงค์ โอเค โอเค ยิงไม่ได้ครับ ยิงไม่ได้ มันเป็นคนดี อุ้ย ว่าไง เฮ้ย อุ้ย ในโคมอบ อุ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย อ้าวหายไปไหนมาวะ ยิงไม่ตายครับตัวนี้ เฮ้ย โอ้ยใช่ไหม อ๋อเวรละ เอ้ยอุ้ย เตรียมพร้อม กับสิ่งที่นายจะได้เจอ และเราก็จะ เอ่อ ชำระล้างบาป อะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย อุ้ย ยิงเป็นคนเดียวเป็นไงวะอ่ะ นายต้องการอะไรจากฉันเฮ้ยเฮ้ยไอ้แซคใจเย็น เรากำลังทำสิ่งที่ถูกใช่ไหมคาร์เวอร์ ใช่เปล่า อย่าให้มันมาอยู่ในหัวนายเพื่อน ตอนเนี้ยฉันเจอ reactor ละ แล้วตอนนี้ต้องการ Shockpoint ได้ได้มายังไง ยังยังแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็ได้ละโอเครีบไป โอเคโอเค ตอนนี้มาเล่นกับหัวสมองของไอแซคมากเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเล่าโอ้โหตายไปซะ Marker กำลังแบบอืม ไอแซคโดน Marker หลอนไปเยอะครับคาร์เวอร์ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเล่นแบบ co-op คาร์เวอร์จะเป็นคนหลอนเองนะครับ ในการเนื้อเรื่องปกติครับ แต่ DLC นี้กลับมาอยู่ที่ไอแซคเหมือนเดิมครับ โอเค มา ไปกันเถอะ เสียงอะไรวะ มึงอีกก็แบบ โอ้โหมันมีพลังนี่ มันมีพลัง dash ครับ ผมก็มี dash เหมือนกันเนี่ยนี่ไอ้ดูวิธี dash ของผมครับ เท่กว่ามันเยอะเลยของมันแวบหายไปแหมนึกว่าสี่สิบเจ็ดโรนินเจอผมเข้าไปนี่โอ้โห dash dash โอ้โห dash dash ได้เท่มาก <laughs> โอเคไปเถอะ เฮ้ย ไม่ทัน คงไม่มีอะไรกระกระเด็นออกมาใช่ไหมเหมือนครั้งที่แล้ว โอเค นั่นไงเสียงมรณะไหมวะเสียงร้อน เฮ้ย เฮ้ย แหมหลอนดีจริงๆ โอเค เสียดายนะครับคลิปตอนแรก มันมันดีกว่านี้มากเลย น่าเสียดายจริงๆคลิปตอนแรกผมทำได้หลอนกว่านี้เยอะเลยเอ้ยไม่ใช่ผมตกใจกว่านี้เยอะเลยรู้สึกรู้สึกหลอนจริงๆอันนี้เหมือนรู้แล้วครับว่ามันจะเจออะไร โอเคแต่ก็ไปเถอะ โอเคมา ขึ้นลิฟต์อีกครั้ง ฮันแน่ อ่ะห้องนี้ จุดสิ้นสุด ใน Shockpoint Drive แต่ อะไรที่เป็นจุดหมายเราต้องอย่าเพิ่งทำครับเราต้องสำรวจดูให้หมดก่อนเพราะว่า รู้สึกว่า จุดหมายที่ไรเหมือนจะมีงานเข้าทุกครั้งเลย อ่ะไปออกมาอีก โอ้ช่างมันเถอะรวยแล้วครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ต้องเก็บอะไรอุ้ย อะไรวะเนี่ย เข้ามาในสมองอีกแล้วโอ้โหมึงหลอนกับกูอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกูกระแดดเป็นอ้าวไอ้ยาฮ่าไม่โดนเว้ย ยิงมันไม่ตายวะ เช มันยังไม่ตายแต่มันจะตายวันนี้ไอ้ยาฮ่าเฮ้ยวันนี้อย่าไปยิงมันเลยครับยิงโลกมันดีกว่า กูยิงโลกมึงก็ได้กูฆ่ามึงก็ได้กูยิงโลกมึงก็ได้นี่โลกมึงใช่ไหมเอ้าเวรกรรม มึงยิงเป็นคนเดียวเหรอเอ้าแล้วนั่นอะไรวะน่ะ Marker ต้องยิงต้องยิง marker ใช่ไหมเออหือแตก marker แตกแล้วโอ้โหเรียบร้อย โชว์ทาง โชว์เส้นทางการไปโลกให้เราไอแซคโอ้โห นี่คือสิ่งที่มันต้องการใช่ไหมโอ้โหพูดมางี้ก็รู้เลยครับ มึงต้องการอย่างนี้ Shock Drive ฉันเจอแล้วคาเวอร์เยี่ยมไปกลับบ้านกัน ไม่เรากลับบ้านไม่ได้ ไม่มีใครกลับบ้านได้ เดี๋ยว อะไรนะ ไม่เรากลับได้ถึงเวลาที่จะไปเตือนทุกๆคนแล้วไอแซคเราช่วยเอลลี่ได้ ใครก็ตามที่กลับไปพวกมันจะตามไปแล้วมันก็จะทำลายพวกเรา เข้าใจไหมไอแซคส่งมาที่ reactor เดี๋ยวนี้ทำเพื่อฉัน ไม่เราจะฉันจะไปที่ reactor แล้วฉันก็จะโยนมันไประเบิดยานนี้ทั้งลำไม่ไอแซค โอเคครับผมก็ว่าคิดว่าเราน่าจะจบกันแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่า เมื่อกี้ขึ้น chapter สามละเดี๋ยว chapter สามก็จะต่อจากตรงนี้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ โอเคอุ้ยแม่งสวยดีนะเนี่ย ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ